เป็นเรื่องราวของเด็กๆชาวยิวที่รอดชีวิตจากสงครามอันโหดร้ายและได้รับการช่วยเหลือจากทางองค์กรพร้อมกับถูกส่งตัวมาฟืน้นฟูสภาพจิตใจที่ค่ายวินเดอร์เมียประเทศอังกฤษที่ที่ชีวิตใหม่ของพวกเขาได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งสวัสดีครับผมดูพี1984หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า The Windermere c ีย l d r e n สุดท้ายแล้วค่ายแห่งนี้จะทำให้เด็กๆก,กลับมาสดใสได้อีกครั้งหรือไม่มารับฟังผมสปอไปพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องราวที่แอดกำลังจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวจากเหตุการณ์และผู้คนจริงครับย้อนไปในฤดูร้อนปี1945สงครามเพิ่งจะจบลงหมาดๆรัเสเซียเอาชนะนาซีเยอรมันได้ผู้ที่เคยตกอยู่ภายใต้อำนาจนาซีถูกปล่อยตัวให้เป็นอิสระเช่นเดียวกันกับเด็กๆชาวยูทั้ง300คนที่กำลังขึ้นรถบัสเดินทางไปยังค่ายฟื้นฟูคากราสใกล้กับทะเลสาบวินเดอร์เมียประเทศอังกฤษ หลังจากผ่านสงครามโลกอันโหดรห้ายและความสูญเสียทั้งหลายมาแน่นอนว่าไม่มีใครที่จะล่าเริงสดใสได้หรอกครับพวกเขานั่งรถบัสไปด้วยความเศร้าหมองไม่รู้เลยว่าหนทางข้างหน้าจะต้องเจอกับอะไรบ้างแม้ทางองค์กรจะช่วยเหลือจะพยายามบอกว่าพวกเขามาดีและเด็กๆจะไม่เป็นอันตรายแต่ลึกๆแล้วพวกเขาก็ยังไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้นเมื่อมาถึงที่ค่ายเจ้าหน้าที่ท่าทางใจดีหลายคนก็มารอต้อนรับ มีเด็กชายคนหนึ่งรู้สึกขึ้นไส้จากการเดินทางมาทั้งวันพอลงรถมาได้ไอที่อยู่ในท้องก็ออกไปหมดเกลี้ยงเลยเด็กชายอีกคนรีบเข้ามาขอโทษขอโพยเขากลัวว่าจะโดนทำโทษเหมือนสมัยอยู่ค่ายกับกันนั่นเองครับแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่มีท่าทีโกรธอะไรแถมยังใจดีรูปหัวปอบเด็กๆด้วยความเอ็นดูอีกด้วย เด็กๆค่อนข้างกลัวและระแวงอยู่ตลอดเวลาเป็นเพราะว่าถูกพามาต่างบ้านต่างเมืองภาษาอังกฤษก็พูดไม่ได้สักคำและก็ไม่อาจรู้เลยว่าใช่ทหารนาซีหรือเปล่าแล้วจะมาทาร้ายพวกเขาอีกไหมเนี่ยสิ่งแรกที่เด็กๆต้องทําคือถอดเสื้อผ้าที่ทั้งเก่าและสกปรกออกซะเสื้อผ้าชุดใหม่จะถูกจัดเตรียมไวใ้ให้เขาในวันรุ่งขึ้นจากนั้นก็จะต่อคิวเข้าตรวจร่างกายจนครบทุกคนตัดภาพมาที่ทางฝั่งเจ้าหน้าที่คนที่เป็นหัวหน้าใหญ่ของค่ายนี้มีชื่อว่าออสการ์หนุ่มโสดวัยกลางคนที่มีจิตใจ ใจเปลี่ยนไปด้วยเมตตาเขามีเชื้อสายยิวจึงเข้าใจความรู้สึกของเด็กๆพวกนี้ดียิ่งกว่าใครอีกสองคนที่จะมาช่วยฟื้นฟูพวกเด็กๆคือจอร์ดและเอดิทสองสามีภรรยาผู้เคยรอดชีวิตจากสงครามได้ผ่ันตัวมาเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือเด็กๆที่รอดตายจากค่ายกักกัน ทันใดนั้นเองจอคคูพระประจำค่ายแห่งนี้ก็มาบอกกับออสการ์ว่ามีเด็กคนหนึ่งไม่ยอมลงจากรถบัสออสการ์ Oscar ไม่รอช้ารีบไปดูทันทีเด็กชายคนนี้เขามีนามว่าซาเล็กเขากลัวเกินกว่าที่จะลงไปและก็ยังไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าสิ่งที่ออสการ์ควรทำก็คือพูดกับซาเล็กด้วยความใจเย็นสงครามได้จบลงแล้วและที่นี่ก็ปลอดภยัยจะไม่มีใครบังคับเขาทั้งนั้นออสการ์ Oscar, เขาจะรอจนกว,ว่าซาเล็กจะสบายใจที่จะลงมาเองและมันก็ได้ผลด้วยครับซาเล็กก็รู้สึกผ่อน ลายไร้กังวลเพราะว่าได้คําปลอบโยนที่จริงใจไม่นานเขาก็ลงมาจากรถและเดินไปร่วมกับเพื่อนๆคนอื่นๆตัดภาพมาโรงหมอก็ยังเต็มไปด้วยเด็กๆที่รอตรวจร่างกายจ็อกได้เดินเข้าไปถามเด็กคนหนึ่งว่าชื่ออะไรแต่เขากลับเปิดแขนให้ดูเลขนักโทษสมัยอยู่ในค่ายกักกันนั่นเป็นเพราะว่านาซีไม่เคยให้เกียรติเรียกชื่อเขานั่นเองครับคงเป็นความเคยชินจอร์ดเลยมาช่วยแปลให้ว่าที่นี่เราจะเรียกชื่อกันอย่างเท่าเทียมเด็กหนุ่มเลยตอบไปว่าเขาชื่ออะเล็กดูเหมือนว่าจะมีอะไรต้องปรับอีกเยอะเลยครับเรื่อง สุขภาพกายถึงจะมีอ่อนแอไปบ้างแต่รักษาไม่นานก็หายได้แต่สุขภาพใจนี่สิพวกเขาต้องทนอยู่ใต้การกดขี่และปฏิบัติเหมือนไม่ใช่มนุษย์มาอย่างยาวนานการที่ได้รับการดูแลอย่างดีจึงเป็นเรื่องที่ไม่ชินนักสําหรับพวกเขาจนทําให้พวกเขาระแวงกันไปหมดเลยเมื่อตรวจร่างกายกันเสร็จอาจารย์แลบบี้ก็รับหน้าที่พาเด็กๆเ,เข้าหอนอนเซอร์มูเอลพี่ใหญ่ของเด็กๆบอกว่าที่นี่มันเหมือนค่ายกักกันที่เขาเคยอยู่เลยแค่มันไม่มีทหารคอยถือปืนไม่มีรั้วไฟฟ้าและห้องลมแก๊สเท่านั้นเองส่วนอเล็ก ก็ถามแล็บบี้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้รู้ว่าสมาชิกครอบครัวที่เหลืออยู่ของพวกเราจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้างแล็บบี้จึงตอบไปว่ากระทรวงสาธารณาสุขกําลังเร่งมือค้นหาผู้รอดชีวิตแล้วจะเอาข่าวมาแจ้งโดยเร็วในหอนอนเด็กๆทุกคนมีห้องส่วนตัวเป็นของตัวเองด้วยครับไม่ต้องเบียดเสียสีกันเหมือนแต่ก่อนทางด้านเด็กเล็กก็มีเอดิตและอาจารย์ศิลปะชื่อมารีมาช่วยดูแลเด็กน้อยจะเกาะกลุ่มกันเป็นพิเศษเลยครับพวกเขาจะมีหัวหน้าแก๊งเป็นเด็กผู้หญิงโตชื่อว่าเบล่าเด็กผู้ชายที่เด็กกว่าจะตามติดเบล่า ไม่ยอมห่างเลยประเด็นคือมาลีต้องการฝึกให้หญิงชายนอนแยกกันเลยจับเด็กๆแยกเอดิตเลยท้วงว่าต้องให้เขาค่อยๆปรับตัวไปถึงจะจับนอนแยกกันยังไงสุดท้ายเจ้าลูกลิงทั้งหลายก็มานอนอยู่ข้างๆเบล่าเหมือนเดิมหัวหน้าของออสการ์แจ้งว่าทางการจัดเวลาสําหรับค่ายนี้ไว้4เดือนเพราะว่าการจะให้เด็กๆมาอยู่รวมกันนานมากกว่านั้นจะต้องใช้งบประมาณไหนจะต้องจัดการเรื่องชุมชนรอบๆนี้อีกพวกเขาอาจจะร้องเรียนได้หากเกิดมีใครสร้างความเดือดร้อนขึ้นมาออสการ์ตอบไปว่า เขารู้ดีว่าเวลานั้นมันไม่พอเยียวยาเด็กๆให้กลับไปใช้ชีวิตปกติได้หรอกและเขาจะยื่นเรื่องถึงทางการหาทางยื้อเวลาให้พวกเด็กๆเองช่างเป็นผู้ชายที่จิตใจดีอะไรอย่างนี้ครับเนี่ยค่าคืนนี้จบลงด้วยการเอาชุดเก่าของเด็กๆมากองรวมกันเพื่อเตรียมเผาทิ้งเป็นสัญญาณแห่งการทิ้งทุกอย่างร้ายๆไว้ข้างหลังและเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เช้าวันต่อมาซาเล็กตื่นก่อนใครเพื่อนเขาแอบย่องออกมาจากห้องนอนออสการ์ที่เดินตรวจตายามเช้าก็มาเจอเข้าพอดีออสการ์ได้ตะโกนเรียกเขาและโบกมือให้เขาออกไปเดินเล่นสูตรอากาศที่ป่านอกค่ายดูตอนแรกซาเล็กดูลังเลเพราะกลัวจะถูกทำโทษถ้าเป็นตอนอยู่กับนาซีแค่เดินพ้นเตียงมาโดยไม่ได้รับอนุญาตคงจะโดนเป่าหัวเขาให้แล้วแต่เมื่อออสการ์พยักหน้าอนุญาตซาเล็กก็ออกแรงวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วเขาได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามสัมผัสบรรยากาศบริสุทธิ์รอบตัวและ เขาก็ยิ้มออกมาอย่างมีความสุขตอนมื้อเที่ยงเด็กๆมารวมตัวกันที่ห้องอาหารขนมปังอย่างดีถูกเตรียมไว้ให้ทุกคนทุกคนก็ถึงกับตาลุกวาวเพราะนานมากแล้วที่ไม่ได้กินของดีแบบนี้เมื่อรับบี้นำสวดมนจนเสร็จเด็กๆก,ก,ก็รีบกรูเข้าไปแย่งอาหารกันโกยเท่าที่จะโกยได้และรีบวิ่งหนีไปแอบกินที่ของใครของมันที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าพวกเขาชินกับการต้องแย่งกินกันถ้าใครช้าก็อด ออสการ์เลยสั่งการไปว่าพรุ่งนี้เราจะฝึกพวกเขากันใหม่เตรียมอาหารเอาไว้ให้มากกว่านี้เพื่อให้พวกเขาเรียนรู้ว่าอาหารมันเพียงพอสำหรับทุกคนและไม่จำเป็นต้องแย่งกันเลย เมื่อกินข้าวกันเสร็จเด็กๆก,ก็มาต่อแถวอบแป้งฝุ่นฆ่าเชื้อโรคทันใดนั่นเองได้มีเด็กๆวัยรุ่นท้องถิ่นที่ขี่จักรยานผ่านมาด้วยความที่พวกเขายังใส่เสื้อกล้ามและกางเกงนอนบางๆดูไปแล้วก็เหมือนชุดชั้นในพวกวัยรุ่นเลยขำกันคิกคักแต่อาเล็กก็ไม่ยอมให้โดนหัวเราะเยาะอยู่ฝ่ายเดียวเขาเดินเข้าไปหาพวกวัยรุ่นท,ทําทีว่าอยากจะขอจับมือสุดท้ายก็ดึงหัวหน้าแก๊งเข้าไปในห้องแป้งตัวข่าวโพลเลยครับพวกวัยรุ่นเห็นว่าสู้ไม่ได้ก็เลยรีบหนีไปทิ้งจักรยานเอาไว้ซะด้้ววยยพกเเขาาลไม่รอชีบ เอาจักรยานไปปั่นเล่นกันทันทีเมื่อปั่นจนเหนื่อยแล้วก็ได้เวลากลับค่ายระหว่างทางพวกเขาเจอกับสาวๆชาวอังกฤษกําลังนั่งเล่นกันอยู่อิตเซกหนึ่งในแก๊งเด็กยิวก็เลยไม่รอช้าเข้าไปโชว์ลีลาจีบสาวโชว์เพื่อนสักหน่อยแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่พูดกันคนละภาษานี่สิครับวันนี้ก็เลยต้องกินแห้วไปแถมสาวยังพูดตามหลังมาอีกว่าคราวหน้าจะใส่ชุดชั้นในมาเดินโล่งโจงแบบนี้อีกนะอายเขา ทางฝั่งของมารีเธอเก่าขอโทษเอดิทที่เมื่อคืนไม่ฟังคําพูดของเอดิทเรื่องที่เด็กๆไม่พร้อมที่จะนอนแยกกันและเธออาสาว่าจะช่วยเอดิทพาเด็กไปเดินเล่นสูตรอากาศเดินๆไปก็ไปสวนกับมาดามที่จูงหมามาเดินเล่นเหมือนกันเด็กๆเ,เห็นหมาเฮาใส่เสียงดังก็เกิดกลัวเลยปล่อยมือและพากันวิ่งหนีไปมาดามเองก็ดูจะหัวเสียอยู่ไม่น้อยเธอบอกว่าหมาของเธอไม่เป็นอันตรายมารีเลยตอบไปว่าเด็กพวกนี้ผ่านสงครามมาพวกเขาตกใจง่ายมาดามที่ไม่ค่อยชอบใจที่มีเด็กๆชาวยิวมา อยู่แแถววนี้้ลมารีและเอดิตรีบไปตามหาตัวหนูน้อยทั้งหลายและก็เจอว่าพวกเขากําลังนอนราบหลบอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยความกลัวและเมื่อเด็กๆกลับมาถึงค่ายช่วงเย็นๆก็เป็นเวลาที่เสื้อผ้าชุดใหม่เอี่ยมมาส่งพอดีเด็กๆรีบไปรับมาและเอามาใส่ด้วยความสุข ดูสวยดูหล่อกันมากเลยครับนอกจากนั้นแล้วเด็กๆยังได้เรียนภาษาอังกฤษด้วยอิเซกรีบถามคุณครูแรบบี้ถ้าจะจีบสาวต้องพูดยังไงบ้างคุณครูจึงสอนคําทักทายง่ายๆและพวกเขาก็ตั้งใจเรียนรู้กันอย่างดีแม้ชีวิตจะดีขึ้นมากและคลายกังวลลงไปได้บ้างแล้วแต่เด็กๆก,ก็ยังคงฝันถึงเหตุการณ์ที่โหดร้ายฝันถึงหน้าครอบครัวที่ต้องพัดพากจากกันทําให้ทุกๆคืนจะได้ยินเสียงละเมอร้องไห้ดังระงมไปทั่วทั้งค่ายเจ้าหน้าที่สงสารเด็กๆจับใจพวกเขาช่วยกันคิดหาวิธีที่จะช่วยให้วเจ็บป พวกนั้นลดลงไปได้บ้างจอร์ดบอกว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นทุกวินาทีนี้พวกเขาอยู่ที่นี่เราจะต้องคอยเยียวยาพวกเขาและทําให้พวกเขาเชื่อมั่นว่าจะต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบคนปกติได้ดังเดิมนอกจากคลาสสอนภาษาอังกฤษแล้วก็ยังมีคลาสสอนศิลปะบําบ,บัดด้วยและคลาสเรียนนี้ก็เป็นของคุณครูมารีในวันแรกสีสันหลากหลายที่เตรียมไว้ก็เสียเปล่าเพราะว่าเด็กๆใช้แค่สีดําและสีแดงมันสะท้อนให้เห็นว่าพวกเขามองโลกที่น่ากลัวแค่ไหนช่างน่าสลดและหดหู่เสียจริง หลังจากคลาสศิลปะเด็กๆก็ยังได้ออกกำลังกายคลาสของคุณครูจ็อกเขาเห็นแววว่าเบนเล่นฟุตบอลได้ดีมากก็เลยเอ่ยปากขอออสการ์ว่าจะจัดแข่งฟุตบอลกระชับมิดระหว่างพวกเด็กชาวยูและเด็กๆท้องถิ่นออสการ์ได้ขอบคุณสำหรับความใส่ใจของจ็อกแต่เขาก็เห็นว่าเด็กๆยังไม่พร้อมจึงจะเป็นต้องพักเอาไว้ก่อนแล้วก็เป็นไปตามที่ออสการ์ว่าเขามองได้ขาดจริงๆครับวันต่อมาออสการ์พาเด็กๆส่วนหนึ่งไปกินไอติมแถวๆนั้นพวกเจ้าถิ่นเด็กอังกฤษกลุ่มเดิม ก็เดินเข้ามาและทําท่าประจำตัวนาซีใส่พวกเขาเด็กๆก,กลัวกันมากครับมีเด็กคนหนึ่งกลัวจนฉี่แตกเลยครับน่าสงสารสุดๆออสการ์เลยบอกให้มารีพาเด็กๆเ,เข้าร้านไปก่อนจากนั้นเขาก็เดินมาหาพวกวัยรุ่นด้วยความใจเย็นเขาพูดกับพวกวัยรุ่นอย่างมีเหตุผลว่าเด็กคนเมื่อกี้ได้ทําให้เขากลัวจนฉี่แตกต้องทนดูครอบครัว,วตัวเองโดนสังหารหมู่ต้องถูกทําร้ายสารพัดจากพวกนาซีที่พวกเขาทํามือร้อเรียนแบบและเห็นเป็นเรื่องตลกลองคิดดูว่ามันโหดร้ายขนาดไหนเด็กคนหนึ่งที่แค่เห็นก็กลัวพวกเขาจนฉี่ราดแล้ว ฉะนั้นสิ่งที่พวกนายทํามันไม่เท่เอาซะเลยเรามาสัญญากันแบบรู้ผู้ชายดีกว่าว่าพวกนายจะเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและได้โปรดอย่าลังแก้พวกเขาอีกเลยพวกวัยรุ่นที่ได้ฟังก็รู้สึกผิด เลยให้สัญญาแต่โดยดีเป็นไงล่ะครับหัวหน้าออสการ์หล่อเท่สุดๆแอดนี่ชื่นชมจากใจเลยครับวันหยุดสัปดาห์ของเด็กๆก็จะมารวมตัวกันอย่างน่าสนุกสนานจ็อกได้เข้ามาหาเบนและบอกว่าเขามีพรสวรรค์ด้านฟุตบอลมากแล้วยังให้หนังสือเกี่ยวกับเรื่องความรู้เรื่องฟุตบอลอีกด้วยเบนดีใจมากเขายิ้มออกมาและกล่าวขอบคุณจ็อกทั้งด้านมาลีก็เอารูปวาดของเด็กๆไปปรึกษาออสการ์เธอหดหูใจมากที่พวกเขามีจินตนาการที่มืดมนในหัวเต็มไปหมดด้วยความทรงจําที่เลวร้ายออสการ์ Oscar บอกว่าเขารับรู้ทุกอย่างและ ตอนนี้ก็กําลังทําทุกอย่างสุดความสามารถที่จะฟื้นฟูใจของพวกเด็กๆได้พวกเราทุกคนต้องคอยให้ความรักความอบอุ่นและความเชื่อใจพวกเขาให้ได้มากที่สุดหลังจากมาลีไปพักผ่อนออสการ์ก็ไม่หยุดพักเขาเดินไปที่หอนอนคอยไปดูแลเด็กๆที่เดินละมือออกมาพาพวกเขาเข้านอนและคอยเฝ้าตลอดทั้งคืนออสการ์ดูแลเด็กๆเ,เหมือนลูกแท้ๆเลยครับ เช้าวันต่อมาซาร่าและอเล็กหนุ่มสาวคู่รักคู่เดียวในค่ายแห่งนี้พากันไปเดินเล่นและฝึกพูดภาษาอังกฤษสวีทหวานนอกค่ายกันสองคนทันใดนั้นเองพวกเขาก็เห็นรถจากสภากาชาติแล่นเข้ามาจึงรีบวิ่งกลับไปที่ค่ายรอรับข่าวจากพวกเขาแต่ดูเหมือนว่าการมาของสภากาชาติครั้งนี้จะทําให้บรรยากาศค่ายที่เลื่มมีชีวิตชีวาหม่นหมองลงไปอีกครั้งเพราะว่ามันมีแต่ข่าวร้ายแทบไม่มีใครสักคนได้รับข่าวดีเลยครอบครัวของพวกเขาสูญหายหรือไม่ก็เสียชีวิตกันไปหมดแล้วเด็กๆบางคน ยอมรับไม่ได้เลยครับอย่างเช่นอเล็กเขาฟูมไฟล์และเสียใจมากแม้ว่าซาร่าจะพยายามปลอบใจแต่เธอก็โดนเขาพูดตอกหน้าว่าไม่ต้องมายุ่งเบนเองก็ต้องสูญเสียครอบครัวไปทั้งหมดเหมือนกันจนต้องไปดำน้ำร้องไห้ระบายออกมาวันนั้นแทบไม่มีใครกินอะไรลงเลยเรียกได้ว่าเป็นวันที่ค่ายมีแต่ความหดหู่เสียงร้องไห้ได้ดังไปทั่วทุกสารทิศแต่มีอยู่คนหนึ่งที่ยังมีความหวังนั่นก็คือซาเล็กนั่นเองครับ เขาเชื่อว่าพี่ชายเขาจะต้องหนีรอดไปได้และอีกไม่นานก็จะตามหาเขาเจอวันทั้งวันของเขาจึงใช้ไปกับการนั่งรอที่หน้าประตูค่ายรอจนกว่าพี่จะมาหลังจากได้รับข่าวร้ายเด็กๆแทบไม่อยากทําอะไรกันเลยทีมฟุตบอลของจ็อกก็ดูจะไม่คืบหน้าไปไหนพวกเขาไม่มีสมาธิในการซ้อมสักนิดเลยจ็อกได้สั่งให้พวกเด็กๆวิดพื้นเพื่อที่จะเอาวินัยนักกีฬากลับมาแต่อเล็กก็โมโหเขาคิดว่าจ็อกสั่งให้พวกเขาทํานูน่ทนทํานี่ไม่ต่างอะไรจากนาซีเลยจ็อกเลยคิดว่าอาจจะเข้มงวดเกินไปจน ลืมว่าเด็กพวกนี้เจอเรื่องที่เลวร้ายเกินกว่าที่จะรับได้เขาจึงเริ่มเบาลงและทําความเข้าใจกับพวกเด็กๆมากขึ้น เมื่อปะทะคารมกันเสร็จหนุ่มๆนักฟุตบอลก็ออกไปเดินเล่นแก้เซงด้วยกันและพวกเขาก็คิดได้ว่าชีวิตพวกเราเจอเรื่องโหดร้ายมามากบางคนเกิดและโตในค่ายกักกันเสียด้วยซ้ำที่นี่นับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตที่พวกเขาเคยได้รับแล้วเจ้าหน้าที่และอาจารย์รวมถึงออสการ์ไม่ได้เป็นพ่อแม่เราด้วยซ้ำแต่พวกเขาก็ยังดูแลพวกเราอย่างดีดังนั้นพวกเราก็ควรที่จะเปิดใจยอมรับสิ่งดีๆที่เขามอบให้ซะคิดได้ดังนั้นเด็กๆก็รู้สึกดีขึ้นแต่ก็อย่างว่าเลยครับเมื่อสบายใจที่จะอยู่ที่ไหนแล้วเด็กๆ จะเผยมุมแสบๆออกมาห้าหนุ่มเลยแอบเข้าไปในครัวขโมยไข่กับขนมปังแล้วออกไปปิกนิกกันโดยไม่ได้ขออนุญาตออสการ์ก็รับรู้ด้วยเขาเห็นตั้งแต่แรกแล้วล่ะครับแต่ก็ปล่อยให้พวกเด็กๆทําไปก่อนค่อยเรียกมาสอนบทเรียนให้ทีหลังความแสบยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะว่าเด็กคนหนึ่งเห็นว่าเจ้าหมาของมาดามเลยแอบเข้ามาเล่นที่ค่ายเป็นงานของออสการ์ต้องมาตามหาคนขโมยหมากันยกใหญ่พวกเด็กๆก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีและพูดขอโทษมาดามด้วยความรู้สึกผิดจริงๆมาดามตำหนิออสการ์ว่าตามใจพวกเด็กๆ เกินไปแต่เขาก็ได้แต่ตอบไปว่าเขามีวิธีรับมือกับเด็กๆของเขาแบบนี้และคิดว่ามันดีที่สุดแล้ววันเวลาผ่านไปจนเกือบจะครบ4เดือนสภาพจิตใจของเด็กๆเริ่มดีขึ้นคลาสศิลปะของอาจารย์มาลีไม่ได้มีแต่ผลงานสีดําสีแดงอีกแล้วคลาสฟุตบอลของคุณครูจ็อกก็ไหลลื่นเด็กๆเล่นกันได้เก่งกาจยิ่งภาษาอังกฤษนี่ถือได้ว่าพัฒนากันอย่างรวดเร็วเลยครับเบนพูดคล่องปือตอนนี้ไม่จําเป็นต้องมีร่ามคอยแปลภาษาโปแลนด์ให้อีกแล้วเด็กๆฟังออกหมดเอดิสและจ็อกก็เลยหมดหน้าที่ และขอไปดูแลเด็กๆในค่ายอื่นๆต่อไปเมื่อหัวหน้าใหญ่มาก็เห็นได้ว่าเด็กดูดีขึ้นกว่าตอนแรกเลยปรึกษากับออสการ์และพวกคุณครูว่าอยากจะขอปิดโครงการนี้ส่งเด็กๆไปใช้ชีวิตจริงๆได้แล้วแต่ออสการ์ไม่เห็นด้วยเขาบอกว่าเด็กๆยังต้องการเวลาอีกนิดหน่อยเพื่อปรับตัวให้ได้มากกว่านี้ก่อนหัวหน้าก็เลยตกลงไปว่างั้นเพิ่มไปอีกสองเดือนแล้วกันเด็กๆแม้จะยังมีความคิดถึงชีวิตเบื้องหลังบ้างแต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ โครงการแข่งฟุตบอลกระชับมิตรของจ็อกก็ถูกกลางขึ้นมามาอีกครั้งเมื่อทีมเยือนมาถึงเด็กๆเ,เล่นกันแบบเอาเป็นเอาตายแสดงฝีมือและความสามารถกันอย่างเต็มที่ไม่ให้เสียชื่อคุณครูคจ็อกเป็นอันเด็ดขาดพวกเขาจริงจังกับมันมากจนสนามฟุตบอลดูเหมือนจะเป็นสนามมวยอยู่แล้วหัวหน้าเลยต้องขอเวลานอกและบอกให้เล่นกันเบาๆหน่อยทำผลงานกันดีอยู่แล้วแต่นี่มันฟุตบอลกระชับมิตรอ่อนให้ฝั่งตรงข้ามสักนิดแล้วเป็นมิตรกันดีกว่านะเด็กๆก,ก็เลยตกลงตามนั้นก็เลยยอมให้อีกฝั่งได้แต้มบ้าง เกมก็เลยจบด้วยการเสมอกันแม้จะไม่มีชนะรางวัลแต่ก็ชนะใจเพื่อนๆน,นี่แหละครับคือจุดประสงค์จริงๆของจอคกและออสการ ทันใดนั้นเองพี่ชายของซาเล็กที่เขาเฝ้ารออย่างมีความหวังก็ปรากฏตัวขึ้นจริงๆเขาหนีรอดมาได้และได้สืบตามหาข่าวจนเดินทางมาถึงที่นี่พวกเขากอดกันด้วยความคิดถึงและสุขใจเหลือเกินที่ได้พบกันอีกครั้งเพื่อนๆคนอื่นก็ยิ้มยินดีไปกับพวกเขาวันสุดท้ายของค่ายคารการาสพวกเขาร่วมกินข้าวมื้อสุดท้ายร่วมกันออสการ์กล่าวว่าเขาภาคภูมิใจในตัวเด็กๆทุกคนถ้าหากพวกเขาได้ก้าวออกจากที่นี่ไปแล้วเขาหวังว่าทุกคนจะมีความสุขใช้ชีวิตได้อย่างดีไม่ต้องเจอกับอะไรที่ ที่ทำให้เจ็บปวดอีกต่อไปแล้วและโปรดจงอย่าลืมว่าพวกเขาไม่ได้โดดเดี่ยวที่นี่คือบ้านของพวกเขาคือเพื่อนและคือครอบครัวสําหรับทุกคนพวกเขาดื่มให้กับความอบอุ่นในค่ายแห่งความสุขแห่งนี้ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความภาคภูมิใจในความเป็นยิวหลาย1ิปีผ่านไปเด็กๆในวัยนั้นได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่กลายเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์แบบ หลังจากออกจากข่ข่อเล็กได้ย้ายไปอยู่อังกฤษตอนเหนือทำงานสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและก่อตั้งองค์กรการกุศลให้โอกาสเด็กๆเ,เหมือนที่เขาเคยได้รับเบนได้พัฒนาความสามารถด้านฟุตบอลต่อและกลายเป็นโค้ชส่งเด็กไปแข่งฟุตบอลโอลิมปิกเหมือนที่จ็อกเคยเชื่อมั่นในตัวเขา ซาเล็กได้อยู่กับพี่ชายตามที่เขาเคยหวังไว้อย่างมีความสุขและเด็กๆคนอื่นๆก็เติบโตอย่างดีเช่นเดียวกันพวกเขาจะกลับมารวมตัวกันปีละครั้งและไม่เคยที่จะลืมว่าค่ายคากราสแห่งวินเดอร์เมียเป็นสถานที่ที่อบอุ่นจนมีวันนี้ได้อีกครั้งหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคนกับหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่อบอุ่นหัวใจมากๆเลยครับ โลกเรามีทั้งด้านดีและไม่ดีเมื่อพวกเขาต้องพบเจอกับสิ่งที่โหดร้ายแต่ยังโชคดีที่พวกเขาได้มาเจอค่ายแห่งนี้ได้รับโอกาสปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันเพื่อฟื้นฟูให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตที่ดีต่อไปและสําหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe s ับสไครป์ผมด้วยนะครับวันนี้ผมดูพี1984ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ